อ่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของการรายงานเศรษฐกิจนิดนึงค่ะ
อันนี้นิดเดียว อันนี้นิดเดียวเอาเป็นว่าคืออันนี้มันเป็นตัวเลขนะของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ซึ่งเขาดูตัวเลขณเดือนตุลา
ค่ะ
ตอนนี้มันปลายเดือนพฤศจิกาเขาจะดูตัวเลขณเดือนตุลาตัวเลขณเดือนตุลาเนี่ย ถ้ามองจากตัวเลขที่เป็นตัวเลขย้อนหลังเนี่ยทางคุณวุฒิพงศ์จิตตั้งสกุลที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการคลังซึ่งเป็นโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังบอกว่า ตัวเลขมีสัญญาณดีขึ้น จากเดือนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดและการฉีดวัคซีนดีขึ้นมีกิจกรรมในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะสะท้อนผ่านการจับจ่ายใช้สอยทางภาคเอกชนที่ดูดีขึ้นก็มีตัวเลขอย่างนู้นอย่างเงี้ยยอดขายนู่นยอดขายนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขติดลบอย่างยอดขายจักรยานยนต์แต่ก็ติดลบน้อยลงอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้ดีขึ้น
ค่ะ
มีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มบนการนำเข้าอากรขาเข้าบวกภาษีมูลค่าแต่ไม่ใช่ในประเทศนะเป็นอากรขาเข้าที่ต้องบวกภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้เก็บได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะในเวลาเดียวกันแต่ว่ามันมีผลอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือว่า ได้มีการคำนวณรายได้ภาคเกษตร ไม่ใช่ผลผลิตนะ
ค่ะ
ผลผลิตอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเรื่องหนึ่งแต่รายได้ของภาคเกษตรเนี่ยติดลบประมาณ 10% อันนี้มันทำให้กำลังซื้อในภาค
อืม
คนที่อยู่ในภาคเกษตรเนี่ยกำลังซื้ออาจจะไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนอะโดยรวมๆที่เขารวบรวมข้อมูลตัวเลขจากด้านนั้นด้านนี้ทั้งด้านอุตสาหกรรมทั้งด้านการอุปโภคบริโภคทั้งด้านการผลิตทั้งเรื่องของภาษีอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย มันสะท้อนแนวโน้มว่าดีขึ้นในเดือนตุลา โดยที่ยังไม่มีข้อมูลของเดือนพฤศจิกาซึ่งมันมีเรื่องใหม่เข้ามาอันนี้
สายพันธุ์ใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันแต่ถ้าเกิดไอ้ตัวที่มันสะท้อนล่วงหน้าเช่นดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์โอ้มันบอกก่อนเลย
ค่ะ
นะวันศุกร์กับ วันศุกร์กับวันจันทร์นี่ลงไป 60จุด
เปิดมา อืม
ต่ำกว่า 1,600 จุดราคาทองคำปรับตัวลดลง
ค่ะ
ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงพวกนี้มันเป็นตัวที่มาก่อนมาเร็วที่สุด
ค่ะ
นะสะท้อนได้ทันทีเลยว่าเขามองด้วยความปริวิตก
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเราจะไปประเมินเศรษฐกิจจากข้อมูลน้อยๆข้อมูลที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงขนาดอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้มันยังคงประเมินไม่ได้หรอก
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูเนี่ยอาจารย์ข้อมูลเนี่ยหนี้สาธารณะดูนิดนึงแล้วกันนะคะหนี้สาธารณะณสิ้นเดือนกันยายนค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่
ครับ
58.2 ต่อ GDP ส่วนทุนสำรองระหว่างประเทศณสิ้นเดือนตุลาคมนะคะอยู่ในระดับสูงค่ะที่ประมาณ 246 หรือว่า
200,000
200,000 หลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย
ไม่ 200,000 กว่าล้านเหรียญดอลลาร์คือจริงๆตอนนี้นะผมจะบอกให้ว่า
ใช่
เขาไม่ดูกันแล้ว
ค่ะ
ตัวเลขทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศที่มันมีเยอะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาบอกแล้วเพราะว่า มันเป็นการดำเนินนโยบายการเงินที่แบงก์ชาติซื้อเข้าทุนสำรองด้วยอะไรด้วยเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นจุดแข็งก็จริงอะแต่ว่าสิ่งที่เขาดูตอนนี้เขาไปดูจุดเปราะกันมากกว่าไอ้จุดแข็งไม่ต้องย้ำเพราะย้ำไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะ
ค่ะ
เรื่องของการดูเรื่องทุนสำรองเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินซะมากกว่า
ค่ะ
นะแต่ความเป็นไปของเศรษฐกิจในประเทศขณะนี้เนี่ยมันต้องดู ความมั่นใจของผู้บริโภคความมั่นใจของผู้ลงทุนแล้วก็ความมั่นใจทางด้านเศรษฐกิจโดยที่ไม่ต้องไปพิจารณาเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองเอาเป็นว่าเรื่องของเศรษฐกิจพื้นๆเนี่ย
ค่ะ
ยังมีเรื่องจะต้องมีการบ้านจะต้องทำอีกหลายเรื่องกันแล้วกัน